บรรยากาศสดๆครับของง่วงพ่อว่านเด้อมื้อนี้มีแต่ง่วงงามๆแดงๆราคาถูกๆครับ แม่ลูกหนึ่งโคมแม่ลูกสองโคมแม่ล่ะแม่สาวงามๆเอาแม่สาวดีกว่าครับงามหลายเตะตาเลยตัวนี้
หกแปด
ลูก เค เอฟ หกแปดงามงามหูหูรวบรูปหัวก็ได้เด้อพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
หมื่นห้าร้อย
นี่ หนึ่งหมื่นห้าร้อยน้องพ่อว่านน้องตัวแรกลูก เค เอฟ หกแปดโอ้งามหลายหูแห้ง เบิ่งหน้าตาครับเชื่องๆเด้อครับ
ห้าบาทถึง
อายุได้จักเดือนละพ่อว่าน
หกเจ็ดเดือนประมาณ
หกเจ็ดเดือนบ่
ประมาณนี้แหละ
เจ็ดเดือนแปดเดือนว่าไปนอนนี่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  หมื่นห้าร้อยเด้อพี่น้อง โอ้งามหลายงามหลายตัวนี้ครับเตะตาเลยนี่เบิ่งครับ หนึ่งหมื่นห้าร้อยดึงจังน้อยเนี่ยเพราะว่ามันหย่อโพด เนี่ยมันเหยียดจังน้อยเออนี่แหละอุ้ยหมื่นห้าร้อยครับพี่น้องครับลูก เค เอฟ หกแปด
บาทถึง
หูหูเลยครับหูหูเลย นี่ไผอยากเอาไปเฮ็ดเขาก็ได้เด้อนี่ นี่ เขายังคุ้ยอยู่นี่เฮ็ดได้ครับพี่น้องเฮ็ดได้ เขายังคุ้ยสำหรับผู้บ่มักเขาเอาไปเฮ็ดเอาครับ หนึ่งหมื่นห้าร้อยนี่
ยังลูกยัง
ยางยางอีหลายางยางจังน้อย นี่ งามครับงามเล็บเล็บก็งามอยู่เด้อ เล็บงามนมสีเต้าลำยาวอัดลาดเลย ราคาย่อมเยาหนึ่งหมื่นห้าร้อย เพศดำดีครับเพศดำดี ดำปื้อๆเลยพุ่นนะเบิ่งครับ กกหางครับ เล็บสักดีขนาดลูก เค เอฟ หกแปด หมื่นห้าร้อย นี่ครับ ใส่เมาให้ย่างดี อ้าวหูงอตัวนี้ครับหูหนังหนาขนาดเลย นี่
จับจับ
ขวัญกระจับดีครับขวัญจับดีเด้อ เอาไปเฮ็ดแม่บอกได้ครับสีนี้บ่ต้องห่วงครับ แดงจึงขึง สุดยอด ไปเอาไปเก็บพ่อบ้านไปเก็บ ของงามของดีบ่หาแต่เบิ่งหลายครับพี่น้องเบิ่งข้าวเดียวก็จักแล้วว่าของงามตัดสินใจซื้อเลยนี่
นี่หลาย
ลูก เค เอ หกแปด หนึ่งหมื่น ห้าร้อยเท่านั้น อ่าต่อไปเบิ่งแม่ลูกใส่ใหญ่ครับ ใส่ใหญ่แต่ว่าราคาถูกเด้อครับนี่ ลูกเพศเมีย ลูกเพศเมียอายุสองสามเดือนนี่แหละครับ แม่สูงร้อย
ร้อยสี่สิบ
สี่สิบ พูน สูงร้อยสี่สิบลูกลูกตัวที่เท่าใดพ่อว่าน ลูกสองเด้อพี่น้องแม่สูงร้อยสี่สิบ เปิดไว้เท่าใดครับ
นั่นก็จังหูคุยกันอยู่
ราคาพ่อว่าน
เปิดไว้สองหมื่นสองพันห้าร้อย
สองหมื่นสองพันห้าร้อยโอ้ยเด็ดหลาย
ปล่อยมันนะปล่อยมัน
เด็ดหลายครับโคมนี่สองหมื่นสองพันห้าร้อยสดดีครับง้อลูกสอง แม่นมซีเต้าลำโตลำชิงดี โครงสร้างใหญ่ขนาด
ปล่อยเลย
พี่ ใส่เข้าให้เส้นใหญ่ๆงัวลูกสองครับพี่น้องครับ จมูกสีดำเสียเขาในน้อยเดียวไม่มีปัญหาแต่ว่าลูกบ่บ่บ่เป็นหยังครับออกลูกมากอะคือเก่า แต่ว่าแม่เพิ่นใหญ่ครับ สองหมื่นสองพันแม่ใหญ่ๆใหญ่ๆสีแดงๆเลย พี่ ลูกจักหน่อยก็ใหญ่ตามแม่ เลี้ยงไปเลี้ยงมาแม่ก็สิขึ้นก็สิสมปะนี่แม่ก็สิท้องลูกก็สิใหญ่โอ้ได้ได้ไวครับแม่ลูกได้ไวสองหมื่นสองพัน สองหมื่นสองพัน นี่งัวโคมแม่ลูกสองหมื่นสองพันเด้อ กระดิ่งบ่ได้แถมเด้อพี่น้องใส่โซ่ซื่อๆนี่ เบิ่งครับงัวหูครับจับได้ใบได้อยู่ จับได้ใบได้โครงสร้างดีขนาด สูงร้อยสี่สิบครับแม่ สองหมื่นสองพันครับนาเลี้ยงครับไผมางัวใส่ไง มางัวใส่ไงเอาโคมนี่ไปเด้อเอาโคมนี่ไป นี่ สองหมื่นสองพัน แดงๆเข้มๆครับ งัวลูกสองเอง งัวดีบ่มีปัญหาหยังแข้งขาดีเบิดครับ ทกถอนเพราะว่านประกันให้คือเก่าตามเอาตามไปเอาหอนเฮียน เอาผ่านไปเพราะว่านเอาแม่ลูกชุดสุดท้ายแดดมันฮ้อน แดดฮ้อนครับพี่น้อง นี่ ตัวนี้ลูก เค เอฟ หกแปด ครับหนึ่งหมื่นห้าร้อย เบายันดึงไปผูกไว้ก่อน
นั่นไหนคุณก็เมา
เอาแม่ลูกคมสุดท้ายครับเป็นแม่หัวหลุนเด้อแม่หัวหลุนลูกเพศเมีย แม่หัวหลุนลูกเพศเมีย นี่ครับ หัวหลุนบ่มีเขาเด้อบ่ได้เฮ็ดเขาแต่ว่าลูกเฮ็ดเขามาครับ ลูกเฮ็ดเขามากำลังเศร้าครับพี่น้องครับกำลังเศร้านี่ กำลังเศร้า โคมนี่เท่าใดพ่อว่าน
หมื่นสี่พันห้าร้อย
หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยถือสุดในคลิปนี่เบิ่งครับ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ลูกพริกแดงเฮ็ดเขาให้อย่างดีประมาณสามเดือนแล้วลูกสามเดือนแล้วนี่ เขากำลังแห้งครับเขากำลังแห้งอย่าให้ไปตากฝนเด้อครับ เขาอย่าเฝ้าตากฝน นี่เบิ่งครับ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย นี่บ่ฮัแต่จับตัวนี้มันมักอิสระ
มาดิสละ
ว่ามาอิสระครับ บ่ส้นครับบ่ส้นตัวนี้บ่ส้นหนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยบ่ส้นเด้อ บ่ดื้อแล้วก็บ่ส้นเล็บก็งามอยู่ครับเล็บงามอยู่ เล็บงามนมกับสีเต้าอยู่ครับ หนังหนาดี ราคาย่อมเยา สิบสี่ห้าร้อย สนใจโคมใดโทรหาพ่อว่านครับพี่น้องครับนี่ เบิ่งครับโทรหาพ่อว่านเด้อ พิกัดบ้านหนองแสงคือเก่าครับบ่ได้ท่านย้ายไปไสดอกอยู่นี่ละ บ้านหนองแสงอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ นี่คือที่ตั้งของว่าพ่อว่านโอ้ยบรรยากาศ แดดอีหลีครับมื้อนี้สุดยอด
สายหยังหอกข้อมัน
งัวกระแดงแดดกระแดด
สายสีฟ้าหอกข้อตัวหน่อย
นี่ตัวน้อยๆแถม มีมีหมักหลอดน้ำเด้อตัวน้อยครับมีหมักหลอดน้ำ เพิ่นผูกไว้มันจังอยู่ดีมีแห้งครับ พาแต่ผูกไว้นี่บ่ป่วยจักเทื่อได้งัวแข็งแรงดีขนาด นี่ก็ลูก เค เอฟ หกแปด ครับฮู้ฮู้ครับ หมื่นห้าร้อยอันนี้สิบสี่ห้าร้อย โคมใหญ่นี่ เศร้าสอง ห้าร้อยอีกต่างหาก อ้าวมักชุดใดครับ ชุดใดโทรหาพ่อว่านเด้อมือนี้กับวันที่ เท่าใดแล้วบ่าวยัน
สิบเจ็ดแล้วครับสิบเจ็ดกันยาแล้วเมื่อวานนี่ก็รวยไปแล้วครับสำหรับอ่า
สิบเจ็ดเนาะบ่าวยันเนาะ นั่นนั่น บ่าวยันถืออยู่บ่เมื่อวาน
โอ้โหนั่นกันถือหลายเติบอยู่ครับสิบบาท
ซุยบ่เรื่องใด ซุยบ่ ถือสิบบาทโอ้ยพอได้แก่พอได้แก่
บ่ได้ค่าบัตรทู่เนาะ
ได้ลาบงัวอยู่ได้สิบบาทก็ได้ เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อครับเด้อ สนใจโทรหาพ่อว่านได้ สวัสดีครับผม
บ่ได้ซื้อเลย